เบิ่งยอดงามงามเป็นตาแซ่บ กินกับส้มตำก็อร่อย ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็แซ่บ ดูนี่ อันนี้กำละสิบบาท ส่วนอันนี้กำละห้าบาท ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย หืม ไม่ได้เจอกันนานเลย อันนี้ใบชูรสนะคะ หรือว่าผักชายา เดี๋ยวจะมาเก็บไปต้มกินนะคะ ฝนตกก็เลยแตก เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ เราเก็บเห็นไหมคะ งามๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม มันคือถ้ายิ่งเด็ด เด็ดมันก็จะยิ่งแตกนะคะเนี่ย ถ้าไม่เด็ดมันมันก็จะไม่แตกสิ อ่อนๆเลย ยอดมะขามอ่อน แตกใหม่อ่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้จะมาเก็บไป ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อน ออกดอกใหม่ งามงาม